กัดแล้วก็สับ ตัวแรก อืม ช่อนป๊อกแล้ว สับ มีแต่ไซส์นี้เลย แล้วก็สับหนึ่งสองสับ
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat.
นี่ ไง
I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets.
ยัง ป่า
And no, I never forget, so now you have a few debts.
มันเข้าป่า <laughs> ออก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 
That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain.
สามสอง หนึ่งสับ
You caused a permanent stain, which has determined your fate.
นี่ เอา มา
I've never seen so clear, I feel the end and it's near.
มีไซส์เลยดิโห สามสองหนึ่งพัด
The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
นี่ก็มีแต่ ไซส์เนี่ย
Uh.
เออ ตกให้เด็กมันดู
<laughs> โดน ฮะ กันแล้วครับ กันแล้วกลางแล้วหนึ่งสองสาม
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel.
กันแล้วกันแล้วกัน แล้ว สับ
That shit is so exponential, I need a first class.
อืมอืม สวัสดีครับเพื่อนๆมาสามคนวันนี้
ปาร์ตี้เรากลับแล้ว
ปาร์ตี้เนี่ยกินโค้กเสร็จแล้วกลับบ้าน ร้อนชิบหายน้ำแม่งก็น้อย
ปลายางหล่นเนาะ
ฮะ
ไปทิ้ง
เฮ้ยของดีอ๋ออันนี้ทิ้ง ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ของวันก่อน นะครับ เท็กซัสเล็ก ร้อนน้ำน้อยไม่น่ารอด เหี่ยวแน่ดูแล้ว นี่ครับเดี๋ยวเล่นตัวนี้แหละ เล่นนี้ไปก่อน นี่ ลอง ลองดู ไม่แดกก็ <laughs> ก็ไม่แดกไง ไป โอ้มันเป็นหลุมประจำผมไอหลุมพวกนั้นมันก็จองกันหมดแล้ว ตรงไอออฟไปเยอะ แต่ตรงนี้มันก็มีตัวใหญ่อยู่ นี่ไง ตีไกลแล้ว เราต้องหาหลุมไม่เจอ หลุมลึกๆหน่อย มันน่าจะ น้ำข้างล่างมันน่าจะเย็นอยู่ ผมว่าผมเห็นตัวแล้ว ใช่ปะวะ ใหญ่ด้วยนั่นอ่ะ ใช่ปะ ไม่รู้ว่าถุงนี่วะ เมื่อวานวันก่อนเนี่ย นี่ไงกัดละกัดละ กัดละกัดละ กัดแล้ว กัดแล้วก็สับ ตัวแรก โอ้ยแม่งเข้าป่าแยะ ชอบเข้าป่า แล้วสายมันก็จะขาดไง นะไซส์ขีดสองขีดเอาไปก่อน เก็บมัน ไซส์ดีนะไซส์เค็ม อืมไง เต็มปาก ตัวแรก ไซส์เค็มเอากลับก่อน ลูกค้ากำลังหาอยู่ เท็กซัสริกปลายาง โอเคป่ะเดี๋ยวไปปลดปลากันดีกว่าป่ะ นี่ นี่ครับผมปลดตะกี้นะบอลก็เฮ้ยไซส์กำลังน่ารักเลย โอเค ไซส์มินิ
เนาะทำเค็ม
<laughs> ทำเค็ม ไปครับหาตัวต่อไป มา เราต้องหาตัวต่อไปไปเรื่อย โอ้โห ปุ๊บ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 เลยสายฝัง ไม่น่ากัด ไม่รู้อ่ะต้องลอง ร้อนชิบหายเนาะ นี่แล้วเราจะไปตกไหนได้ร้อนขนาดนี้ ก็ต้องหาร่มเงี้ยแหละ ได้ไปเรื่อยๆ ไม่น่าจะใช่ปลาช่อนนะคือนี้ อืม ช่อนปอกแล้ว นี่ ไซส์เดิม เล็กกว่าเดิมหน่อยนึงเก็บ มาปลาเค็มของเรา อ่ะตัวที่สอง มันอยู่มันมีแนวหลุมไงนะมันเป็นแบบเหมือนหลุมใต้บัว จับปุ๊บเข้าร่มเลยนะ มาเดี๋ยวผมปลดก่อน อุ้ยนะออฟโดนแล้ว ปลดแล้วก็หาตัวต่อไป ต้องหาตามหลุมเลย มันร้อนไง ปลามันก็ไม่รู้มันจะไปหลบหมกหมกตรงไหนอะเนาะ ร้อน ปลามันก็ร้อนคนก็ร้อน นี่ไง โดนเยอะ สายวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง สับ โอ้โหหลุด กัดไม่เต็ม โอ้ หลุด ไซส์เดียวกันหมดเลย ต้องเอาให้ได้ดิร่องนี้ หรือมันไม่มีตัวจริง ดู เฮ้ย เก็บดีจัง เปลี่ยน เปลี่ยนมุมนะ เคาะช้าๆเลียกับพื้นมาแต่อย่าเลียมาก เพราะถ้าเลียมากมันก็จะเกาะหญ้า หญ้าเยอะข้างล่าง โอ้วันก่อนแม่งแบบ สบายอะ ร่มเย็น ฝนจะตกนี่กันละ กันละออกละ เนี่ยเข้าเข้าป่าละ ครับ อ่ะมีแต่ไซส์นี้เลย อืมเก็บ ตัวที่สาม ไซส์ขีด เส้นคันมันดีอ่ะ ฝีมือเราดีมากกว่า โอเคเดี๋ยวปลด อ่ะ เท็กซัสริกตัวที่สามครับ ตัวตัวที่แล้วหลุด โอเคเดี๋ยวผมปลดก่อน แม่อยากได้ปลาเค็มใช่ไหม หาตัวต่อไป หาตัวที่สี่ ไล่ไปเรื่อย ไล่เก็บงาน ส่งปลายางไปลาดตระเวน ตามเก็บ ความรู้สึกตอนปลากัดมันก็คล้ายๆ มันโดนหินอะ หรือติดไม้อะไม่เหมือนติดหญ้านะ มันจะกระตึก โน่น กระจุยกระจายอยู่นู้น อยู่ตรงกลางนะ ตัวใหญ่มันอยู่ตรงกลางตีไปไม่ค่อยถึง แต่ของเราก็ตีไปไกลอยู่นะ แล้วทำไมมันต้องอยู่ตรงกลางวะไม่ร้อนเหรอ เออเนี่ยตรงบัวเนี่ยโคตรได้อยู่เลยนี่ไงโดนแล้วเนี่ยมันจะกระแทกเหมือน เหมือนในเนี่ย แล้วก็สับหนึ่งสองสับ ตัวนี้มีไซส์ นี่มีไซส์เลยแหละ เนี่ยดูดิ โดด เนี่ย โอ้โห ไซส์สวย ไซส์สวยไซส์สวย เอาขึ้นมาก่อน ตัวนี้แม่งใหญ่เลย <laughs> ตัวนี้ใหญ่เลย เออต้องไซส์นี้ดินี่ ไงเท็กซัสริก นี่จะ เจ็ดขีดแล้วมั้ง หกเจ็ดขีดได้ ใหญ่นะเนี่ย นี่ มันคู่ควรเห็นไหม เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน มาแล้วปลดเลย โอเคปะหาตัวต่อไป เนี่ยไล่ไปเรื่อยไล่ไล่ปุ๊บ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 เดี๋ยวแม่งก็โดนเนี่ย มีไซส์ขึ้นมาหน่อยแล้ว ตีไปเลยย้ำแบบละเอียด ตีวนไปเรื่อย ขยันตีนะ แต่สังเกตปลามอยู่ตรงช่วงนี้นะ ช่วงมันสิบยี่สิบเมตรตรงเนี้ยใกล้ๆเกินยี่สิบแล้วมันยังไม่กัดเลย ไกลๆยังตียังไม่กัดสักตัวเลย อืม ขึ้นที่น้ำดำ ตรงนี้น่าโดนที่ผาย มันเป็นชายหญ้านี่ไง น่าโดนเหรอเข้าป่า มันเข้าป่า โอเค <laughs> ต้องรีบอะต้องรีบวัดหน่อยอ้าวผมเก็บหมดนะ ว่าแม่อยากได้ปลาเค็ม โอเคมาอีกหนึ่ง พูดจะไม่ได้ขาดคำเลยมันน่าโดนมันเป็นชายป่า มา ปลดปลาครับ ปลายางผมไปแล้ว ปลายางมันไม่ค่อยเหนียวนะสามสิบบาทเนี่ย พอใช้ได้อยู่ นี่ตัวเล็กตัวน้อยตัวขีดเก็บหมด แม่บอกยิ่งเล็กยิ่งอร่อย อร่อยกว่าตัวใหญ่เราก็จะปล่อยตัวใหญ่แล้วเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวปลดก่อน
ตัวบอกอยู่ให้ซื้อสีเดียว
นะสีเขียวอ่ะ
ซื้อสีเดียว
อ๋อสีเขียวก็ดี
เขียวขาดสี
เออถูก
ตีมัน ก็ตีลื่นนี่นะ
เงียบจังวะ ตอนแรกก็ดีๆมันมันอยู่หรอก
บอกแล้วให้ไปตกปลาดุกก่อนเย็นค่อยมาตก
อ๋อ ยาเยอะชิบหาย เฮ้ยต้องเอาก่อนดิ นี่ไงบอกแล้วอย่าเพิ่งเงียบไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มคายเลยเหรอเฮ้ยกินหมกเหรอ ออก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 สามสองหนึ่งซับ ตัวเล็กเชี่ย <laughs> กูก็นึกว่าตัวใหญ่ดูดิ หืมกัดฟองท่วมเลยนะ เฮ้ย นี่ สายสวยป่ะ เก็บครับ ตัวที่หก มาปลดปลา มากี่ตัวแล้วล่ะ หกแล้ว
ตอนน้ำเยอะนะ โคตรมันตีตามเสา
เออ <laughs> มันไม่ได้ไซส์นี้ดิ มันเหมือนมันคัดไซส์เนาะครึ่งโลครึ่งโลนั่นเลยนะเว้ย ขึ้นมาครึ่งโลเกือบโลเงี้ย โอ้ยกูเกือบฟู่แล้ว นี่มันไปอยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะ มันไปอยู่เสานู้นไว้ออฟ เสานู้นน่ะนะ เรือคายักไหม ไม่มีเรือโฟมไปก่อน
เดินไปก็ได้
<laughs> เจิดไปก็ได้เหมือนเมื่อก่อนใช่ป่ะ ไอออฟอยู่ป่ะ
ไม่ได้มา
โห
ต่อพวกแบงค์
แล้วแล้วเฮี้ยตรงไหนวะเฮี้ยสุดคือแบบ ไม่ได้เอาถุงใส่ปลาไปอะ เออแล้วจะมาตกปลาแล้วจะใส่อะไรวะยังงงอยู่ ก็งงเลย นี่เอามา มีไซส์เลยดิโห สามสองหนึ่งปัด เนี่ยก็มีแต่ไซส์เนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ตัวนี้ขึ้นมาหน่อย <laughs> ตัวนี้สองขีดนี่ เจ็ด ไป ปล่อย <laughs> ปล่อยลงถังเก็บให้แม่ให้หมด มาแล้วครับนอบ
เก๊กหน่อย คืออะไร
เฮ้ย ยอดเลยว่ะ
นี่นอบ ได้มาแล้วสองตัว
เออ ตกให้เด็กมันดู
อืม
<laughs>
โอ้ก็ได้ใจนะ สี่ถึงไหม ฮะ
ฮะ
สี่ถึงไหม
เฮ้ยถึง หลังจากที่เราไป แย่งหมายแล้วออฟก็ มาตีตรงนี้ต่อ ปล่อย <laughs> ตกชิงหลิวไว้คันหนึ่ง <laughs> โอ้ยลืมปรับนวง ออกปูดเลย ปลาช่อน ตัวต่อไป ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ ตรงนี้ไม่ตกมาพักแล้วสองชั่วโมงแล้วมั้ง ไปเล่นกันอยู่ตรงนู้นอะ ไล่เก็บ เป็นระยะระยะไป ปลามันไม่ขึ้นจิบมันมีตัวแต่มันไม่ขึ้นจิบ ขึ้นจิบเบาเบาบางๆตัวน้อยแล้ว ก็มีตัวใหญ่นะจิบอยู่ ปลาอะไรก็ไม่รู้นะ ปลาที่มันขึ้นจิบก็ปลาอะไรก็ไม่รู้ อากาศก็ร้อน นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยติดแล้ววะ บัว เฮ้ยทำไมมันเบาๆวะเหมือนไม่มีปลายางเลย โดน ฮะ โอ้ตัวนี้ ตัวนี้เล็กไปอะ เล็กไปนิดนึง เดี๋ยวตัวนี้ผมปลดเลยนะ อุ้ยอ่าไปแล้ว นี่ละ ตัวเล็กตัวที่แปด โฉบเห็นเห็น แปดตัว ปลานี่ก็หายากยาก นี่ก็น่าจะหลายชั่วโมงแล้วที่มาตก ตรงนี้ก็น่าโดนนะมีบัวด้วย แต่มันไม่กัดนี่ไง กัดแล้ว กัดแล้วครับ กัดแล้วออกกลางแล้วหนึ่งสองปั๊บ ใช้สวยอยู่นะ นี่ ต้องสามขีดอยู่นะ โอ้ยติดขอบนิดเดียวนี่ตัวนี้เก็บ เก็บให้เรียบร้อย สองขีด นิดๆเก็บยังไงล่ะ มีอะไรใส่วะ ไม่ถืออะไรมาใส่เลย นี่ครับ ไซส์ปลาเค็ม มาตัวที่เก้า อืมพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วกัน ที่เก้า
แล้วตอนเย็นตกกันที่ไหนต่อที่เดิมเหรอ
มาลุย
หรือหรือย้าย
มา อิ่มแล้วก็ต้องลุย น้ำมันตื้นเลยลึกๆนะ น้ำนี้มันต้องกบยางตื้นเนี่ย ขอบไม่มีตัวเลย ไล่ไล่ไล่ ข้างล่างรกมาก รกสุดๆ อืมตรงบัวนี่ทำไมไม่กัด แปลก ต้องโดนดิตรงบัวเนี่ย นี่ไง กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว ซับ อืมอืม นี่ไอตัวนี้ไอตัวป๊อกเนี่ยมันหลายทีแล้ว นี่ โอเค หลายรอบแล้ว เนี่ยโอ้โหแล้วกินสลึกเลยมิดคอเลย ทำไงเนี่ย ไปปลดปลา ขีดสองขีดเก็บ โอเคครับทำปลาเค็มออเดอร์ปลาเค็มมาแล้ว โอเคเพื่อนๆเราต้อง ย้าย กลับบ้าน เพราะฝนมันจะตกโอ้โห อะไรตัวอยู่นะเนี่ยอุ้ย ท้อง นี่ ปลาเค็มของผม เดี๋ยวให้นะอาไม่หมดเลยไป กลับบ้าน ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยโอ้โหดูลม ลมอย่างนี้ กัดปุ๊บคายปั๊บ ไปกลับบ้านกัน